คงจะเปิดเรียนยังได้ไม่ครบก็คือที่สงขลานะคะตอนนี้สถานการณ์รายวันการติดเชื้อพุ่งอยู่ที่ 500-600 คนค่ะดังนั้น 1 พฤศจิกายนนี้จะขอพิจารณาเป็นรายพื้นที่ไปค่ะ โรงเรียนส่วนใหญ่ในจังหวัดสงขลาตัดสินใจยังไม่กลับไปเรียนออนไซต์ 1 พฤศจิกายนนี้ก็คือยังไม่กลับไปที่โรงเรียนนะคะจะเป็นการเรียนออนไลน์ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนธันวาคมหากโรงเรียนและหลายฝ่ายเห็นพ้องต้องกันรวมถึงสถานการณ์การระบาดเบาบางลงไปก็จะกลับมาเปิดสอนที่โรงเรียนเป็นรายโรงเรียนไปในเดือนธันวาคมค่ะเท่ากับว่าสงขลาจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนได้ในเดือนธันวาคมนี้นะคะโรงเรียนแต่ละแห่งจะต้องไปจัดทำแผนเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อในโรงเรียน ตอนนี้ในพื้นที่ภาคใต้การติดเชื้อเชื่อมโยงทั้งบ้านวัดโรงเรียนแล้วค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดตรังการระบาดในอำเภอห้วยยอดเนี่ยหนักต่อเนื่องมานานกว่า 4 เดือนมีทั้งคลัสเตอร์ในโรงงานแปรรูปไม้ยางพารา ระบาดต่อไปในชุมชนเกิดคลัสเตอร์วงพนันแล้วก็มีตลาดสดติดเชื้อกันหลายแห่งการติดเชื้อเข้าไปสู่ในระดับครัวเรือนแล้วนะคะ อย่างล่าสุดที่วัดห้วยยอดขึ้นป้ายประกาศปิดวัด 7 วันงดรับกิจนิมนต์ค่ะ ถ้าญาติโยมจะเข้าไปทำบุญที่วัดจะต้องไปตรวจเชื้อแล้วก็เอาหนังสือยืนยันผลมาแสดงกับพระก่อน หลังจากการติดเชื้อในวัดเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะการตรวจเชิงรุก 16 รูปพบผลเป็นบวก 2 รูปพระก็กลัวว่าจะกลายเป็นคลัสเตอร์วัดระบาดต่อไปในชุมชนได้ค่ะ ส่วนที่กระบี่ยังคงมีผู้ติดเชื้อเสียชีวิตนะคะล่าสุดรายที่ 38 ของจังหวัดเป็นผู้หญิงอายุ 40 ปีอยู่ในอำเภอเหนือคลอง ศพถูกนำไปฌาปนกิจแล้วแต่ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือเธอเป็นผู้เสียชีวิตรายที่ 3 ในบ้านค่ะในครอบครัวก่อนหน้านี้พ่อเสียชีวิตเป็นรายที่ 27 ของจังหวัดตามมาด้วยแม่เสียชีวิตเป็นรายที่ 33 และตัวของผู้เสียชีวิตเป็นรายที่ 38 เหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจให้กับญาติๆของครอบครัวนี้อย่างมากกับการจากไปของบุคคลในครอบครัวถึง 3 คนค่ะ